ข้อความมานะคะทุกคนเพิ่งไปอ่านนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมไทยนะคะ เพราะว่ามีตัวภาษาไทยอยู่ข้างหลังของเรานะคะ ดูสิเป็นเกมไทยนะคะ คนไหนอยากเล่น แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมไทยนะแต่ว่าคนไหนอ่ะเห็นมีภาษาไทยใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้มันมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ แต่ว่ามีคนภาษาอังกฤษเพียบเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วเราก็ทำยังไงเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะภาษาอังกฤษมันพูดอะไร เราก็พูดมั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้ดู จริงๆตอนนี้มันเราก็ต้องเปลี่ยน ดูสิเราพูดไม่เป็น
ตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งนะครับ
ลองอ่านดูสิคะทุกคน ตอนนี้ เราอยู่ในช่องว่า น้องน้ำทิพย์ตอนเด็กอนุบาล1/1นะคะ เด็กอนุบาล1/2นะ ในเรื่องเด็กนะ แล้วคนไหนชอบเด็กน้องน้ำทิพย์นะคะ คนนั้นน่ะต้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีคนดูแค่ น้อยมากเนี่ยนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปของเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราใช่ไหมก็ฟังพี่ต่อไปวิดีโอนะคะแต่ว่าคนไหนอ่ะสนใจพี่ต่อไปวิดีโอพูดแล้วก็ฟังไปก่อนนะคะ แต่ว่า ฟังเราคนเดียวนะคะ ตอนเนี้ยถึงเวลาเราก็ต้องไปที่ไหนนะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดไหม
ตรงนี้
แม่ไปที่ไหนดีอะ
ที่เรากระโดดมากล่องนี้
หลับ อีกก่อนอย่าเพิ่งนอน
ดูซิว่ามันตรงไหน
แดงอย่าเพิ่งนอนอีกก่อนอีกนิดเดียว
กระโดดข้ามได้พวกเรา โอ้โหสุดยอดไปเลย
ตอนนี้เราใช่ไหม
คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
นวะนะคะไปบ้านที่อื่นนะคะทุกคน เราอะ ขี่ม้าไปนะคะทุกคน อยากให้เราขี่ม้าไหมคะ ลองให้สมองของเราคิดนะ สมองบอกว่าขี่ม้าค่ะ แล้วก็ ให้ม้าของเรามารับเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็พาไปเที่ยวที่ทะเลนะคะเดี๋ยวไปเจอกันก่อน แล้วเราก็วิ่งไปวิ่งมานะ
โอเคทุกคน
เฮ้ยเกมเราบอกเขาอะใช่ไหม แต่คนไหนเป็นเพื่อนกัน